จากอดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมได้ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และได้รับความร่วมมือจากชุมชนและหน่วยงานอื่น ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติปรากฏดังนี้ ปี 2527 รางวัลพระราชทาน โรงเรียนดีเด่น ระดับมัธยมศึกษา จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปี 2527 นางสาวกรรณิกาแก้วมี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปี 2545 นายภูริพัฒน์ที่สอน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนดีเด่น เข้ารับรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปี 2546 ได้รับคัดเลือกให้เป็น1อำเภอ 1 โรงเรียนในฝัน ปี 2553 นักเรียนชุมนุมเยาวชนจิตอาสา ได้รับรางวัลเหรียญทอง โครงงานคุณธรรม เยาวชนทำดีถวายในหลวงระดับประเทศ ปี 2555 ชุมนุมเยาวชนจิตอาสา รับรางวัลโล่พระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติยอดเยี่ยมระดับประเทศ
นักฟุตบอลโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม ที่ชนะเลิศระดับประเทศ ในส่วนภูมิภาค รายการ Honda Race Champion Season 2 เป็นตัวแทนประเทศไทยแชมป์ภาคเหนือ ร่วมกับทีมชนะเลิศของภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศจำนวน 5 ทีม ไปฝึกฟุตบอลกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ณ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซ็อกเกอร์สกูล ประเทศอังกฤษ
ปี 2557 ได้รับโล่พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โล่ประโยชน์สุขแห่งมหาชน โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง และรางวัลชนะเลิศ ประเภทสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้สู้ภัยพิบัติระดับประเทศ ปี 2558 นางจงจิตสิทธิภัย ได้รับรางวัลครูดีวิทยาศาสตร์เด่น จากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย รางวัลชนะเลิศระดับภาคเหนือ และรางวัลรองชนะเลิศระดับประเทศ โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทวิทยาศาสตร์กายภาพ สาขาฟิสิกส์ จากสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ปี 2559 ได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งประเทศไทย เครื่องออกกำลังกาย Healthy 3 in 1 จากสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย และรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ การแข่งขันเครื่องบินพลังงานยาง จากงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 66 ปี 2560 ได้รับรางวัลระดับประเทศ ประเภทรางวัลคนช่างคิด ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโครงการ Move World Together กระทรวงพลังงาน ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ RBL ของศูนย์พี่เลี้ยง มหาวิทยาลัยพะเยา รับทุนพัฒนาการเรียนการสอน ภายใต้โครงการเพาะพันธุ์ปัญญาของสกว. เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ การพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์ BEI DQM จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2561 รางวัลเกียรติยศ โครงงานวิทยาศาสตร์ ในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประยุกต์ระดับภูมิภาคอาเซียน ASPC 2018 รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 36 รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตบอล รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ในการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดพะเยา รับรางวัลพระราชทานเกียรติบัตร หน่วยงานที่สนับสนุนการบริจาคเลือดให้สภากาชาดไทยเป็นเวลายาวนาน ปี 2562 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่งระดับโลก ได้รับรางวัล The Best Teamwork จากการร่วมกิจกรรม The Third Belt and Road Angel Maker Camp ณ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีน โรงเรียนต้นแบบรถรับส่งนักเรียน สถานศึกษาที่ร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาระบบรถรับส่งนักเรียนปลอดภัย จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ หรือสสส.รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ในการประกวดโรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใสปลอดภัยไร้มลพิษ ประจำปีการศึกษา 2562 โรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 36 รางวัลสถานศึกษาปลอดบุหรี่และสุราดีเด่นระดับจังหวัด รางวัลชนะเลิศ การนำเสนอผลงานบริษัทสร้างการดี โรสลัดบริษัทสร้างการดี ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตระดับภูมิภาค ภาคเหนือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการแข่งขันฟุตบอลไทยเดนมาร์กฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ประเภททีมชาย รุ่นอายุ 15 ปี รางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานสากล SCQA ในงานเวทีศักยภาพโรงเรียนมาตรฐานสากลระดับชาติ ครั้งที่ 3 ระดับภาคเหนือ รางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประยุกต์ระดับประเทศ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผลงานที่เกิดขึ้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมจะพัฒนาองค์กรต่อไป เพื่อเป็นแหล่งบริการความรู้ให้กับนักเรียนต่อไป